สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะตลาดก็ค่อนข้างผันผวนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยผมพาไปดูตัวเลขที่ประกาศเมื่อวานก่อนนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก เอ ดี พี นะครับหรือว่ามันเป็น เอ ดี พี Not Farm นั่นเองปรากฏว่าตัวเลขออกมาเนี่ยต้องบอกว่าครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่ามันออกมาดีกว่าครั้งก่อนก็จริง แต่ว่ามันออกมา แย่กว่าคาดการณ์นะครับ ก็เลยทำให้ตลาดผิดหวังเล็กน้อยนะฮะเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นอกจากหลังจากที่ได้รับข่าว เอ ดี พี Not Farm แล้วเนี่ยยังมีตัว พี เอ็ม ไอ นะครับที่ออกมาแย่ลงอีกนะครับ ก็เลยยิ่งส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวเลขช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ เป็นตัวตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่เนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับ ก็เลยสร้างความผันผวนได้เล็กน้อยภาพรวมนะครับ สรุปแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์มันอ่อนค่านะครับ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในเชิงลบนะครับ รวมถึงตัวการประกาศอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยเฟดเนี่ยได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับ ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเป็นการคงอัตราดอกเบี้ย สอง ครั้งติดแล้ว หลังจากที่เฟดเนี่ยได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมา สิบเอ็ด ครั้งติดก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะชะลอตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ให้มันปรับตัวลดลง โดยหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นการแถลงข่าวของคุณเจอโรมโพเวลนะครับ ก็ได้ออกมาประมาณว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมองว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ย มันยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐ หรือว่าตัวเลขที่บ่งบอกถึงเงินเฟ้อตัวหนึ่งหลักๆที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่ได้ปรับตัวลงมา สอง ครั้งติดแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะว่ามีโอกาสที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นการประชุม ในเดือนหน้านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการประชุมในต้นปีหน้าเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้เราติดตามนะครับ รวมถึงเฟดเองก็ติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับภาคตลาดแรงงานนะครับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่าง จี ดี พี นะครับ รวมถึงตัวเลขต่างๆนะครับ ที่มันจะมีผลที่บ่งบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเฟดยังคงใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงอยู่แบบนี้เนี่ย เศรษฐกิจจะโตได้ไหม ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจยังโตได้นะครับ ก็มีโอกาสที่เฟดจะยิ่งผลักดันให้นโยบายการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นไปได้โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังคงถือว่าห่างไกลอยู่นะครับ สามจุดเจ็ด เราต้องดูนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้โอเคมันขึ้นมาในระดับเกือบสองหลักก็จริงนะครับ แต่ว่าพอมันลดมาลดลงมาเรื่อยๆ กว่าจะมันจะมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยิ่งลดลงยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นการบ้านนะครับที่เฟดจะต้องรีบนำไปทำ รวมถึงเราก็อาจจะได้รับผลกระทบจากตรงนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้หลังจากที่เฟดตัดสินใจ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตัวอ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็ Fed to Watch นะครับ ซึ่งมันเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่นักลงทุนเขามักจะมองดูกันนะครับ ว่ามีโอกาสที่เฟดจะดำเนินนโยบายการเงินอย่างไรครั้งหน้าเนี่ยปรากฏว่า ผลโหวตออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นักลงทุนกว่า เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหวตให้ครั้งหน้านะครับ คือการประชุมช่วงวันที่ สิบสาม ธันวาเนี่ย เฟดอาจจะคงดอกนะครับ แล้วก็ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มองว่าเฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วน อ่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้อยมากเลยนะ มองว่าเฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ในการประชุมครั้งหน้านั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เราจะต้องติดตามมาอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีแล้วด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะมีผลด้วยนะครับ ในการประชุมเดือนหน้านั่นเองนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการประชุม อ่ะ เรามาดูการประกาศตัวเลขในวันนี้กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เป็นคิวของเฟดไปแล้ว วันนี้เป็นคิวของ บี โอ อี หรือว่า Bank of England กันบ้างนะครับ โดยที่ อ่า ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะ คงอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นกันถ้าเกิดว่ามีการคงอัตราดอกเบี้ยแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้ในระยะสั้นๆนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเลขเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักรมากางดูเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเขายังคงอยู่ในระดับสูงนะประมาณ หก กว่าๆนะครับ ซึ่งสูงกว่าประเทศสหรัฐ สูงกว่ายุโรป หรือว่าสูงกว่าประเทศที่มันมีขนาดเศรษฐกิจ ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นการ ชะลอการคงดอกเพื่อให้สามารถ เศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถเดินต่อไปได้นั่นเองนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะ ส่วนช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญอีกตัวหนึ่งเป็น ทางสหรัฐนะ Initial Jobless Claim หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้ แปลกหน่อยนะครับ คาดการณ์ออกมาเท่าเดิมเลยอยู่ที่ สองร้อยสิบ เค นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเลขออกมามากขึ้น แปลว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนตกงานมากขึ้นนะครับ ตรงนี้จะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาน้อยลงนะครับ แปลว่าสถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้น ตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับ แต่เชื่อว่าตลาดน่าจะ <coughs> รอข่าวในวันพรุ่งนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าใครหวังจะถือยาวก็อาจจะต้องลอง อ่าพิจารณาแผนดีๆนะครับ เพราะว่าตลาดอาจจะเล่นพรุ่งนี้มากกว่านะ ส่วนในทางเทคนิคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์กันก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ กรอบตรงนี้ยังสำคัญนะ แนวต้านที่ หนึ่งร้อยหกจุดแปดสอง เนี่ยโดยประมาณนะครับ เพราะว่าขึ้นไป test สองครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็มีโอกาสจะกลับลงมา test อีก ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ไปแล้วเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสจะตัวเป็นขาลงระยะสั้นนะครับ แล้วก็จะสามารถดันราคาทองคำขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถผ่าน หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ไปได้นะครับ ตรงนี้ทองคำก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงได้ รวมถึง major currency อื่นๆด้วยนะ ส่วนตลาดหุ้นนะครับ เมื่อวานนี้ยังคงสดใสนะครับ ปิดตัวในแดนบวกมา สาม วันติดแล้วนะครับ หลังจากที่เฟด ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะนะครับ ให้ ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีแรงซื้อขึ้นมานะครับ หลังจากที่ตลาดเนี่ยมักจะกังวลในเรื่องของ recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากการที่สหรัฐเองต้องอยู่ในสภาวะดอกเบี้ยที่สูงนะครับ แต่ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยมีโอกาสที่ตลาดหุ้นจะสามารถ ฟื้นตัวได้นั่นเองนะครับ ส่วนราคาน้ำมัน นะครับราคาน้ำมันก็หลุดแนวรับสำคัญที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามเก้าเจ็ด ไปแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาเป็นแนวต้านนะเวลานี้เลยนะครับ โดยประมาณนะ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ส่วนแนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นั่นเองนะ และปิดท้ายด้วยราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับ แนวต้านบริเวณ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตให้วิ่งอีกต้านหนึ่งนะครับ เผื่อเอาไว้ เผื่อว่าราคาจะขึ้นมาทดสอบได้อีกครั้งหนึ่งที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สำหรับฝั่ง sell นะนะครับ stop loss ไม่ต้องไกลมากนะครับ ก็คือ high เดิมนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นหน้า buy นะครับ หน้า buy ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเทรดหน้า buy เลย คุณอาจจะต้องพิจารณาในการตั้ง stop loss ที่มันไม่ไกลนักนะครับ เพราะว่าเรากำลังอยู่ข้างบนเลยนะครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าราคานะครับจะหลุด trend line ลงมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสามารถปรับตัวลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ตัว bond yield ด้วยนะครับ รวมถึงตัว ดอลลาร์สหรัฐรวมถึงข่าวต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตามลำดับที่ให้ไว้ในวันนี้นะครับ แต่คาดว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ หลักๆเป็น หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการลงทุนในวันนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืม Money Management แล้วก็วางแผนเทรดกันให้ดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ